นี่มันสวรรค์ของ FAM Space ชัดๆ เลยเว้ย sim racing ราคาเป็นล้าน มันจะไปลองที่ไหนได้อีก ถ้าไม่ใช่ที่นี่วะ Think of Sim พูดพร้อมกัน Think of Sim ที่นี่เขามี sim racing ทุกรูปแบบให้ทดสอบ จะมือสมัครเล่นหรือมือโปร ขอให้มาเถอะนะ ร้านเขา support หมดนั่นแหละ เครื่องที่ขายที่นี่มีกี่ระดับ จะเครื่องเบาอนุบาลหมีน้อยเล่นกัน หรือจะซัดลั่นๆก็มีให้ test หรือจะเอาเกรดแบบแม็กเวอร์สตัปเพนล่ะ มีเหมือนกันเอาอยู่หรือเปล่าแล้วอะเออ แต่ระดับ FAM Space ไม่มีปัญหา ไหนขอ test หน่อยดิน้องเฮ้ยเข้มข้นเข้มข้นตึงตึง ธรรมดามันก็ต้องเอา look เอาอะไรกันหน่อยดีว่าเออมา test ของอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าใครที่อยากจะไปลอง ไม่ต้องเกรงไม่ต้องซีเรียสไปหวดเลย เปิดประตูร้านปุ๊บบอกว่าตามมาจากช่อง FAM Space ร้านก็จะบอกทันทีว่าใครวะ ไม่ใช่ ใครอยาก test เนี่ย FAM Space connect ไว้ให้เรียบร้อยไปจัดกันได้เลยนะเผลอๆได้ของแถมด้วยนะถ้าบอกมาจากช่อง FAM Space อ่ะ ร้านต้องเตรียมของแล้วนะเนี่ย ร้านตั้งอยู่ที่สมิธบาร์มีลานจอดรถให้ด้วยลองไปเช็ค map กันอีกทีนะ จะได้ไปกันถูก รักซิมก็ต้องคิดถึง Think of Sim
เชโด
เดี๋ยวคลิปต่อไปมารีวิวให้ดูว่าเซต sim racing เกรดนักแข่ง Formula One ใช้ซ้อมเนี่ยมันเป็นยังไง รอดูกันด้วย ไปละ บ๊ายบาย